เข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้าน เข้าบ้าน ไม่แวะ ไม่แวะ มาเร็ว ไม่แวะ ไม่แวะ มาเร็ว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  เข้าบ้านเร็วมา โอ้เก่งจังเลย ตามมา ตามมา เข้าบ้าน เข้าบ้าน เร็วเร็ว เร็ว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  <laughs> ทางไหน บ้านตัวเองอยู่ทางไหน มาเร็ว มาเร็ว แบล็คกี้ครับ เข้าบ้านเร็ว ไม่แวะ แบล็คกี้ แบล็คกี้เร็ว แบล็คกี้ทางนี้เร็วลูกมา